จัดพิธีอำลากำลังพลเกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นเกียรติแก่กำลังพล ผู้ซึ่งได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และเสียสละเพื่อปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประเทศชาติ ด้วยความมุ่งมั่นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พิธีในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที และเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่ได้อุทิศตนทำงานด้วยความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ กำลังพลทุกท่านได้ร่วมกันผ่านทุกข์ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ฝ่าฟันอุปสรรคและภารกิจอันหลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ซึ่งถือเป็นแนวหน้าสำคัญในการพิทักษ์ปกป้องเอกราชและอธิปไตยของประเทศชาติ พร้อมทั้งสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน ความเสียสละของทุกท่านไม่เพียงแต่ทำให้ภารกิจของหน่วยประสบความสำเร็จ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับกำลังพลรุ่นหลัง ได้สืบทอดเจตนารมณ์และยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดี